มาตาปิตุคุณังวันทามิปไตยสิกขาคุณังวันทามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาพรัมมาจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังกโรมิธัมมังอาราธนานังกโรมิสังฆังอาราธนานังกโรมินะโมโพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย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  โยโทโสโมหะจิเตนะพุทธัสมิงปาปะกโตมยากัมมาตเมกตังโทสังสปปะปะปังวินาสันตุโยโทโสโมหะจิเตนะธัมมาสมิงปาปะกโตมยากัมมาตเมกตังโทสังสปปะปังวินาสันตุโยโทโสโมหะจิเตนะสังฆสมิงปาปะกโตมยากัมมาตเมกตังโทสังสปปะปังวินาสันตุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันทามิพุทธังสัพพะเมโทสังขมาตเมพันเต วันทามิธัมมังสัพพะเมโทสังขมาตเมพันเต วันทามิสังฆังสัพพะเมโทสังขมาตเมพันเต สระชังสเสนังสพันธุงนรินทัง ปริตวานานุภาโวสทารคาตุติปริตวานาเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตาจิตาปริตังภทันตุ สักเค กาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเค วิมา เน ทีเประเทจคาเมตารุวนะคหาเนเคหาวาตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลาธาลาวิสเม ยักขาคันธาพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวาจะ นางสาทโวเมสุนันตุ ธัมมาสวนการโรอายัมภทัน ตา ธัมมาสวนการโรอายัมภทัน ตา ธัมมาสวนการโรอายัมภทัน ตา มือข้าพเจ้าทั้งสิบนิ้วยกขึ้นระหว่างคิ้ว พนมหัตถ์นมัสการข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพระศรีสันเพชรเสด็จมาเหนือเกล้าผมข้าพเจ้าจะขออัญเชิญจะขออัญเชิญพระพรหมเสด็จเบื้องบ่าซ้ายอัญเชิญพระนารายณ์เสด็จเบื้องบ่าขวา เชิญแม่นางคงคาเชิญมาเป็นน้ำลายเชิญแม่นางพระพรายเสด็จมาเป็นลมปากข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์พญานาคราชเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาล ข้าพเจ้าขออัญเชิญพ่อประการประทับเป็นกล่องดวงใจข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดพูดใดภัยใดอย่าได้เบียดเบียนกีทาขอบารมีขอขมาองค์พระภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าภูมิมารีแม่พระธรณีแม่พระคงคาเจ้าบ้านเจ้าเรือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคตขอให้มาปกเกศปกเกล้าปกเกล้ากระหม่อมข้าพเจ้าด้วยเถิด บัดนี้ฤกษ์งามยามดีข้าพเจ้าจะไหว้ครูอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทพรวิชาให้ข้าพเจ้า